และเป็นการละเมิดกฎหมายของกัมพูชาในนั้นก็รวมถึงประมวลกฎหมายอาญานอกจากนี้แล้ว ยังถูกมองอย่างกว้างขวางว่าเป็นการละเมิดระเบียบทางการทูตนะครับซึ่งก็ไทยนะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ทำแถลงการนะทำการตอบโต้ นะครับ ฮุนเซนในช่วงเวลานี้ด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายประเด็นโดยเฉพาะความขัดแย้งของอิหร่านแล้วก็อิสราเอล เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์รถติดยาวนะครับเตหะราน หนีเจ้าระวันมิสไซล์ยิวถล่มกลางถนนคาเมเนอีกล้าวไม่มีปราณีเนทันยาฮูอีกต่อไปนะครับระหว่างกรีซกับจีน เริ่มมีการ อพยพพลเรือนนะครับออกจากตะวันออกกลาง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าภาพรถราติดกลางถนนในกรุงเตหะรานระหว่างผู้นำ สูงสุดจิตวิญญาณอิหร่านนะครับ ยาดอลเลาะอาลีคาเมนาอีประกาศที่จะไม่ประนีต่อผู้นำอิสราเอลท่ามกลางสมาชิก2พรรคนะครับของสภาคองเกรสพยายามออกมาตรการ กั้นประธานาธิบดีทรัมป์โดดเข้าร่วมสงครามโจมตีอิหร่านโดยไม่ผ่านสภาส่วนกรีซก็อพยพพลเมืองกรีซและ พลเมืองของตะวันออกกลางออกจากอิสราเอลกลับกรุงเอเธนขณะที่จีนก็รีบอพยพตัวเองออกจากอิหร่าน อย่างเร่งด่วนเช่นกันฮะเป็นที่ฮือฮาฮะมกุฎราชกุมารนะครับของอิหร่านองค์สุดท้ายลี้ภัยต่างแดน สบช่องนะครับเตหะรานใกล้เกิดสงครามใหญ่นะครับประกาศเรียกร้องประชาชนอิหร่านจับมือทหารปฏิวัติโค่นล้มคาเมเนอี <coughs> สำนักข่าว เอเจนซี่นะครับรายงานว่ามกุฎราชกุมารอิหร่านองค์สุดท้ายเจ้าชายเรซา ปาราวี นะครับ พระราชโอรสของเจ้าชายชาอิหร่าน นะครับได้โอกาสทองประสาน เรียกร้องให้ประชาชนนะครับอิหร่านและทหารร่วมกันปฏิวัติโค่นล้มผู้นำสูงสุดจิตวิญญาณของอิหร่าน ยาตอลเลาะห์ อาลีคาเมนาอีเชื่อรัฐบาล สาธารณรัฐอิสลามกำลังใกล้ที่จะล่มสลายแล้วนะครับในขณะที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ไม่หวั่นเสียงขู่ของทรัมป์ไม่ยอมแพ้ยิวอย่างไม่มีเงื่อนไขโต้กลับสหรัฐอเมริกา จะเสียหายเกินเยียวยานะครับหากเกิด การตัดสินใจเข้าสู้รบและอยู่เคียงข้างอิสราเอล อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าสื่อสหรัฐอเมริกาก็ตีข่าวทรัมป์เอาจริง ร่วมวงกับสงครามอิสราเอลกับอิหร่านเจ้าตัวแทงกักบอกยังไม่ตัดสินใจ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณา นำสหรัฐอเมริกาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านตามรายงานของเว็บไซต์ข่าว สัญชาติอเมริกันนะครับอย่างไรก็ตามล่าสุด เจ้าตัวยังคงส่งสัญญาณคลุมเครือและบอกว่ายังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะร่วมวงกับรัฐยิวโจมตีเล่นงาน เตหะรานหรือไม่นะครับในขณะที่กองทัพสหรัฐอเมริกาบอกขอ แต่ กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าขอแค่สั่งมานะครับพร้อมจัดให้ถ้าทรัมป์ตัดสินใจ ร่วมวงกับอิหร่าน กองทัพสหรัฐอเมริกาพร้อมตอบสนองการตัดสินใจใดๆของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในเรื่องอิหร่าน จากคำยืนยันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือเพนทากอนนะครับพร้อมบ่งชี้ว่าทิศทางของสหรัฐอเมริกา น่าจะมีความชัดเจน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับชวนคิดไปถึงอิรักปรมาณู สากลโต้สหรัฐอเมริกายันไม่มีหลักฐานอิหร่าน กำลังผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศไม่พบหลักฐานว่าอิหร่านกำลังพยายามอย่างยิ่งในระบบนะครับในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ตามคำยืนยันของผู้อำนวยการของหน่วยงานแห่งนี้ในวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็เตือนเยอรมนีจะกลายเป็นคู่สงครามกับรัสเซียหากส่งขีปนาวุธทอรัส เข้าช่วยยูเครน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียกล่าวเตือนว่ามอสโกถือว่าเยอรมนีเป็นชาติที่เข้าร่วมสงครามโดยตรงหากเบอร์ลินจัดส่งขีปนาวุธร่อนทอรัสให้กับยูเครน ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะพูดคุยกับ นายกรัฐมนตรี ฟรีดริช เมชนะครับก่อนหน้านี้บอริส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนียืนยันว่ารัฐบาลยังไม่ได้พิจารณาที่จะส่งมอบขีปนาวุธร่อนทอรัสซึ่งมีพิสัยทำการ มากกว่า 480 กิโลเมตรให้กับยูเครน แม้จะถูกยูเครนร้องขอมาหลายครั้งก็ตาม ปูตินชี้ว่าการยิงขีปนาวุธทอรัสให้กับยูเครนจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลด้านดาวเทียมของตะวันตกและมีเจ้าที่เยอรมนีคอยกำหนดเป้าหมาย ดังนั้นการที่มีการยิงขีปนาวุธชนิดนี้ในดินแดนของรัสเซียก็เท่ากับว่าเยอรมนี นะครับ กำลังโจมตีดินแดนของรัสเซียด้วย ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินไม่ตอบ กรณีสหรัฐอเมริกานะครับ อิหร่านขู่ปลิดชีพนะครับยาดอลเลาะผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับแต่ย้ำเตหะรานมีสิทธิ์ใช้นิวเคลียร์เพื่อสันติ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับบอกว่าตนไม่ขอพูดถึงความเป็นไปได้ที่อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาจับมือลอบสังหารยาตอลเลาะห์อาลีคอเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านแต่ย้ำว่าประชาชนชาวอิหร่าน ยังคงมุ่งมั่นปกป้องผู้นำของพวกเขาด้วยนะครับว่าที่ผู้อำนวยการข่าวกรองนะครับเกาหลีใต้ก็เชื่อสหรัฐอเมริกาจะใช้ ว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้นิวเคลียร์ ว่าที่ผู้อำนวยการนะครับข่าวกรองของเกาหลีใต้ เชื่อว่านะครับสหรัฐอเมริกาจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีเกาหลีเหนือหากเปียงยางกล้าใช้นุก ถล่มนะครับเกาหลีใต้ ว่าที่ผู้อำนวยการข่าวกรองของเกาหลีใต้คนใหม่ระบุว่าตนเชื่อมั่นว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้อาวุธนิวเคลียร์จัดการกับเกาหลีเหนือหากเปียงยางกล้านำอาวุธร้ายแรงดังกล่าว เข้าทำการโจมตีเกาหลีใต้ก่อนสหรัฐอเมริกาก็มีการเริ่มย้ายเครื่องบินเรือ ที่เสี่ยงถูกอิหร่านเข้าทำการโจมตี นะครับ จำกัดการเข้าถึงฐานทัพ ที่สุดในตะวันออกกลาง จำกัดการเข้าถึงฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของตะวันออกกลาง กองทัพสหรัฐอเมริกาเริ่มเคลื่อนย้าย นะครับ อากาศยานเรือออกจากฐานทัพหลายแห่งในตะวันออกกลางที่สุ่มเสี่ยงจะถูกอิหร่านทำการโจมตี จากข้อมูลของเจ้าที่สหรัฐอเมริกา2คน การเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นขณะที่ทั่วโลกกำลังเดาต่างๆนานาว่าสุดท้ายแล้วทรัมป์จะออกคำสั่งนำสหรัฐอเมริกาจับมืออิสราเอล ร่วมทิ้งบอมทำลายโรงงานนิวเคลียร์และขีปนาวุธของอิหร่านหรือไม่ในขณะที่ประชาชนในกรุงเตหะรานแห่อพยพหนีตายออกจากเมืองหลวงหลังสู้รบยืดเยื้อกันมาเป็นเวลาถึง6วันขณะเดียวกันสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกาตาร์ได้ออกประกาศ จำกัดการเข้าถึงบุคคลต่อฐานทัพนะครับอากาศอัน คูแดดนะครับซึ่งเป็นฐานทัพสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง โดยฐานทัพดังกล่าวตั้งอยู่บริเวณทะเลทราย นอกกรุงโดฮาเจ้าที่สหรัฐผู้ไม่ประสงค์ออกนาม2นายบอกกับรอยเตอร์ว่าการย้ายเครื่องบินและเรือส่วนหนึ่งของแผน ปกป้องกองกำลังสหรัฐอเมริกาแต่ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดว่ามีทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ถูกเคลื่อนย้ายออกไปน้อยมากเท่าไหร่และถูกส่งไป ที่คุณทำแสบนะครับสื่อนอกชี้คลิปเสียง ทำหลานอุ้งอิงเจ็บหนักนักวิเคราะห์นะครับสหรัฐอเมริกามองรอดยากถูกมองขายผลประโยชน์ของชาติ บทสนทนาทางโทรศัพท์ที่หลุดออกมาระหว่างแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทย และฮุนมาเน็ตนะครับ อดีต และฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเกี่ยวกับประเด็นพิพาทชายแดนกำลังผลักให้รัฐบาลไทยเข้าสู่วิกฤต หลังพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่2ในพรรคร่วมรัฐบาลถอนการสนับสนุนออกไปตามรายงานของ Radio Free Asia พร้อมอ้างนักวิเคราะห์ชี้ ตัวนางแพทองธารเองคงรอดยากท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าเธอกำลังขายผลประโยชน์ของประเทศให้กับชาติอื่นเลยทีเดียว ปรากฏการณ์สงครามระหว่างกับอิสราเอลตอนนี้ปรากฏว่ามีการปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับอิหร่านก็มีการปิด ทำให้เรือรบสหรัฐอเมริกาที่จะผ่านช่องแคบดังกล่าวฮะที่เดินทางออกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มุ่งหน้า นะครับสู่ตะวันออกกลางตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะผ่านช่องแคบฮอร์มุสได้นะครับส่งผลทำให้น้ำมันต่างๆนะครับที่จะส่งผ่าน นะครับ จากตะวันออกกลางไปยังฝั่งสหภาพยุโรปกำลังประสบปัญหาทำให้แน่นอนนะสิ่งที่จะตามมาคือราคาน้ำมันก็จะพุ่งสูงขึ้น นะครับตอนนี้สองฝ่ายฮะไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลนะครับตอนนี้ก็เข้าประจันหน้ากันอย่างเต็มรูปแบบทรัมป์เอาแน่นอนฮะไม่ต้องบอกก็รู้ฮะถึงขั้นมีการสั่งเรือบรรทุกเครื่องบินจากเอเชียมุ่งหน้าสู่ตะวันออกกลางแล้ว ในเชิงปรากฏการณ์ที่สำคัญฮะนักวิเคราะห์ของตะวันตกฮะก็ได้พูดถึงคลิปเสียงนะครับของอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนซึ่งเป็นประเด็นสำคัญนะนักวิเคราะห์เขามองว่านะของฝรั่งนะเขามองว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปไม่รอดเจ็บหนัก นะครับถูกมองว่าขายชาตินะครับซึ่ง Radio Free Asia นะครับรายงานว่าพรรคภูมิใจไทยก็มีการถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ประกาศถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเช่นกัน นะครับตอนนี้ก็เหลือพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทย พัฒนานะครับมีพรรคของธรรมนัส มีพรรคของ เสี่ยเฮงนะฮะที่ยังคงเข้าร่วมอยู่แต่ตอนนี้สถานการณ์ของรัฐบาลฮะสื่อตะวันตกก็มองว่าอุ๊งอิ๊งอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับ เอเชีย Radio Asia Free Asia นะครับ Radio Free Asia นะครับก็มีการรายงานว่าบทสนทนาลับโดยปราศจากการยินยอมของอีกฝ่าย ถือเป็นการละเมิดกฎหมายของกัมพูชาในนั้นก็รวมถึงประมวลกฎหมายอาญานอกจากนี้แล้ว ยังถูกมองอย่างกว้างขวางว่าเป็นการละเมิดระเบียบทางการทูตนะครับซึ่งก็ไทยนะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ทำแถลงการณ์ทำการตอบโต้ นะครับ ฮุนเซนในช่วงเวลานี้ด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ